สวัสดีครับเพื่อนๆบ่าย2โมงตรงของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ครับ อันนี้ผมเอาพระ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ หลวงสิทธิการโยธารักษ์ ว่ากันว่าสร้างราวๆพ.ศ. ผมลืมพ.ศ.ครับแต่ว่าในปลายรัชกาลที่ 3อันนี้เป็นพระยุคต้นครับเพื่อนๆพระยุคต้น สภาพพระปัจจุบันเนี่ยงดงามมากครับสีสันวรรณะเนี่ยถูกต้องเลยครับ แล้วก็พิมพ์ความสัดส่วนพระ ตลอดจนเนื้อหากุเก่าเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดูแล้วตื่นตาตื่นใจเลย ก็ส่วนหนึ่งผมจะเอาคลิปนี้ผมจะลงกล้องให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่าเนื้อหาเนี่ย เวลาดูผ่านกล้องแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยว ทุกคลิปผมจะทำ5นาที3นาทีครับส่วนหนึ่งก็ อยากจะแชร์ส่วนหนึ่งก็ พยายามศึกษาแล้วก็ไม่อยากให้สูญเปล่าก็ในจังหวะที่เราศึกษาเนี่ย ก็จะแชร์ด้วยผิดถูกอย่าว่ากันครับเพื่อนๆ ผิดถูกเนี่ยเราอย่าว่ากันเพราะว่าผมเองผมไม่ได้มีอาชีพ ที่จะต้องไปคอยชี้พระแท้พระเก๊ผมไม่ได้มีอาชีพที่จะต้องไปดูว่า แท้ขายเท่าไหร่ได้กำไรยังไงอันนี้ผมไม่มีครับเพื่อนๆแต่พระที่ผมครอบครองอยู่เนี่ยผมเปิดราคาไปเพื่อนๆก็อย่าสงสัย ก็อย่าเพิ่งเบรกฮะเป็นพระผมเปิดราคาไหนก็ได้ถูกไหมครับ เอาตรงๆฮะเอาตรงๆผมพระผมจะขายราคาไหนก็ได้ถูกไหม มาถ้าอยากซื้อพระเซียนก็ไปถามซื้อพระเซียนเลยดีกว่า เนาะไม่ต้องมาถามพระผมแล้วเอาเซียนมาเฮ้ยพระเซียนยังไม่เปิดราคานี้อะไรอย่างนี้ก็ มันเป็นโวหารเปล่าๆมันต้องแยกกันระหว่างโวหารกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ เรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือพระผมจะขายราคาไหนก็ได้ครับ พระผมจะเปิดราคาไหนก็ได้ ผมไม่มั่วแล้วครับเพื่อนๆผมไม่มั่วแล้วครับอันนี้เป็นดูเป็นไงครับ เนื้อหาครับ งดงามไหมครับ คาบกุไข่ดำไข่ขาว เหนือชั้นมากองค์นี้ครับ ผมบอกตามตรงครับเพื่อนๆเป็นอะไรที่เหนือชั้นมาก ไปปลายคลิปแล้วครับคลิปนี้ขอทำแค่5นาที3นาทีพอสวัสดีเพื่อนๆเพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ